เราโทษทำเลย
อามาดูวิธีการถอด ถอดข้อโซ่
ตัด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 
ง่ายๆตัดโซ่บ่อันนี้คือเรียกอะไรลุงนี่กรึงมือนี่เฮาเสดย
อืม อันนี้ ก็ไม่รู้จักชื่อมันเหมือนกันแต่เขาว่าน่าจะชื่อตัวตัดโซ่
แต่ อ๋อตัดโซ่คืออย่างนี้เลยเนาะมุนๆแล้วไงตัว
อืม หมุนหมุนตัวตัดโซ่อัตโนมือ
ตัดโซ่ อัตโนมือ
ครับไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ
<laughs> ร้านลุงสิงห์การช่างนะครับอยู่ใจกลางหมู่บ้านประทัดบุนะครับ ส้มอะไรอะไรส้มตะพึดตะพือครับที่นี่ครับ
มัวนิ่มทุกชนิด
<laughs> เอ้านู่ ทำไมให้คนเดียวอ่ะเออ
ตก
ลำเอียงตานี่นี่
ตกใจ
เออดูให้คนเดียวเออลำเอียงมากเลย เออ <laughs> เอามาดูต่อนะครับผม ดูวิธีการทำงานนะครับ หมุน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 แล้วก็ออกอย่างนี้บ่ลุง
หมุนหมุนแล้วมันก็ดันออก
อย่า อ๋อมันมันจะมีสลักเนาะ
อืมมันจะมีสลักอยู่ข้างใน
อืม
ไอ้ตัวเกลียวนี่มันดันสลัก
ผม อืมดูครับอุปกรณ์ ตัดโซ่นะครับง่ายๆเลย ได้มามาหรือยัง
มันไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ครับนี่
เออนี่
นี่
นี่
สลักเนี่ยที่ดันออก
ยะนี่ท่านผู้ชม <laughs> ง่ายแต่ว่า อ๋อมันมีเดือยตรงนี้
นี่เดือยนี่ครับ
นี่มันมีเดือย
นี่
ดันดันสลักโซ่ออก
ครับไอ้ตัวนี้มันมีสปริงพอเราขันออืกขันขันให้เกลียวมันนี้มันก็หด
อ ม ครับ ป๊าดดู
พอเราขันอย่างนี้เนี่ย ขันมันก็ดันออกนี่ดันไอ้ตัวนั่นเลยออก
เออ
จุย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 เห็นไหมครับ
จุยจุยจุยนี่ดันตัวนี้นี่พี่น้องออกนี่เออว่ะคือง่ายเลยว่ะ
ครับผม
<laughs> ไอเราสมัยก่อนนี่ต้องถอดโซ่มาเจีย
มาจากจีนครับ
ของจีน
จีนอีกแล้วครับพี่จีนนี่มันเก่งนะ
เออ จีนนี่สุดยอดเลยนี่พี่น้องเอ้ยง่ายๆนะครับผม
ว่าจะไม่ซื้อแล้ว
อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้เครื่องไม้เครื่องมือต่อไปก็วิธีการใส่โซ่นะครับอ่ะอันนี้ก็ขั้นตอนก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับแต่ถอดโซ่นะอาจจะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับโอเคครับผมเจอกันใหม่เด้อนะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ